Hi everyone พี่ก็สั่ง Food Panda มาทานอีกแล้ววันนี้ก็จะเป็นของร้านโอ้ยัมมี่ น่าจะโอ้ยัมมี่สดสะอาดอร่อย โอ้ยัมมี่ ทั้งหมดนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะ ดูดิว่าจะคุ้มค่าแล้วก็คุ้มไหมอ่ะเออความหมายคุ้มไหมหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทที่พี่ซื้อไปคือมีการเพิ่มอะไรเงี้ย คุ้มค่าสดอร่อยไหม โอ้ยัมมี่ร้านโอยัมมี่ นี่ ดูน้ำจิ้มให้สองกระปุก มีผัก มีหอย โหอย่างเย็นเลยอะ แล้วก็ลวกแบบอย่างแดงๆให้เรา แล้วก็มีกุ้ง กุ้งยังอุ่นๆอยู่ แต่นี้ทำไมเย็นจังเลย ดูน้ำจิ้มดีว่าน้ำจิ้มจะแซ่บเปล่า อืม เขียวๆนะน้ำจิ้ม ใช้มือเลยแล้วกันนะ ก็ต้องใช้อะนะ ก็หากระดาษทิชชู่ก่อน น้ำจิ้มออกเปรี้ยวฮะ เปรี้ยวแล้วเขียวด้วย อันนี้กุ้ง กุ้งถือว่าไซส์ใหญ่อยู่นะ กุ้งถือว่า โอเค แต่หอย หอยไอ้แมงภู่นี่ดูจะเป็นแช่เย็นด้วยเลย แบบน็อกน้ำเย็นอะประมาณนั้น นี่วิธีแกะกุ้ง หุ้ยขาวๆเลยอะ ลวกจิ้มนั่นนี่ลวกจิ้ม น้ำจิ้มควรจะทำเป็นสามรสนะ จะอร่อยมาก จริงๆ อันนี้จะออกเป็นแนว เปรี้ยว เปรี้ยวๆเขียวๆหน่อย อันนี้ก็หอยแครงก็ออกแนวแบบลวกแบบ แดงมากกว่า อืม จะลวกได้อร่อยมาก หวานจั๊วะ หอยแครงมันต้องแบบสไตล์นี้ มีใหญ่มีเล็กคะกันไป โอ้น็อกน้ำเย็นให้ด้วยแฮะ เจ๋งอะ แต่น้ำจิ้มน่าจะปรับสูตรหน่อย เสื้อเนี่ยทำแบบเป็นประมาณสามรส ถ้าทำใส่พริกเขียวกับเปรี้ยวๆอย่างเงี้ยมันแบบ กินแล้วไม่อร่อยอะ ออกเป็นแนวเขียวๆจริงๆ เขียวๆเลยอ่ะ โอ้ยหอยเย็นจังหอย โอ้ยมันจะหล่น พี่ต้อง เอาไปใส่ถุงละ เพราะเปลือกหล่น เปลือกมันหนัก สิหก หวี หอยแครงแดงๆนี่มันแบบ แซ่บซะไม่มี ถ้าทำจิ้มสามรสแบบอร่อยๆได้เนี่ย บอกเลยขายดี หอยแมงภู่ยังไม่เท่าไหร่ ยังมีเล็กมีใหญ่ ยังมีเล็กมีใหญ่อยู่ เฮ้ยนี่ทำไมมันติดเปลือกมันมาด้วยวะ ได้กินเปลือกมาด้วย เขียวๆ ที่ชอบ ชอบหอยแครงเนี่ยอร่อยดี ลวกได้หวานมาก กุ้งมีหนึ่งกินแล้วหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ด มีเจ็ดตัวแล้วก็มีผักอยู่ข้างล่าง ถ้าได้เยอะกว่านี้น่าจะดีนะ หรือว่าถ้าเป็นตัวใหญ่ๆหน่อย สดๆใหญ่ๆก็น่าจะโอเค อืม กินกุ้งดีกว่า กุ้งไซส์ถือว่า ใหญ่พอสมควร ทำจิ้ม ปรับอีกแนวหนึ่งนะ ทำแบบน้ำจิ้มเขียวแบบหนึ่ง น้ำจิ้มสามรสอีกอย่างหนึ่งจะอร่อยมาก คือมันเปรี้ยวโดดมาก อันนี้จริงๆ คือ น้ำจิ้มมันเป็นแนวเปรี้ยวๆ พริกเขียวอ่ะ อืม แต่ถ้าทำสามรสได้ จะฟินมาก หอย ค่อนข้างจืดอยู่อันเนี้ย ดูกินหอยแครงอันใหญ่ อืม ก็อักเลือดเลยอะ My God จ้วงลงไป หอยแครงลวกได้หวานมาก จะคือเขานอกเย็นไง เขาลวกแล้วเขานอกเย็น พี่ไม่เอาปลาหมึก เพราะพี่ไม่อยากทานปลาหมึกอ่ะ อันนี้สั่งเขาแบบไม่เอาปลาหมึกนะ แบบเพิ่มด้วยนะ เพิ่มกุ้งด้วยนะ นี่ขนาดเพิ่มกุ้งนะเนี่ย โอ้โห น้ำจิ้มนี่เป็นแนวเปรี้ยวจริงๆถ้าทำน้ำจิ้มสามรสได้จะอร่อย อันนี้พี่พูดหลายรอบมากเลย น้ำจิ้มมันเปรี้ยวเฉยๆอ่ะ อืม มันผิดว่าซีฟู้ดต้องกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดน่ะ อืม อาหารเย็นพี่เนี่ย อืม ถ้าเจ้าของร้านดูนะก็ ติหน่อย เพราะซื้อมาทานเอง เขาไม่ได้จ้าง <laughs> เขาอาจจะมีอาหารประเภทยำ อืม แต่พี่แบบกินลวกจิ้มอ่ะ ไม่รู้ว่าลวกจิ้มทะเลของเขาเนี่ยเขาให้อะไรมาบ้าง อาจจะมีกุ้งหมึกหอย กุ้งหมึกหอย อืม ผัก ไม่ต้องใส่มาเยอะก็ได้เพราะไม่กิน <laughs> จริงๆ ผักไม่ต้องใส่มาเยอะก็ได้เพราะไม่กิน การลวกหอยแครงได้ดีมาก คือสุกกำลังดีอ่ะ ใครชอบสไตล์แดงอ่ะ แดงๆถือว่าอร่อย กุ้ง นี่คือเพิ่มกุ้งแล้วนะ เพิ่มไซส์ให้หรือเปล่า ปาดขี้ให้ด้วย ดีจัง ดีตรงที่เขาปาดขี้ให้เลยแหละ เนี่ย ฮ่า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  ตีอย่างเดียวคือน้ำจิ้มนี่แหละ เปรี้ยวจริง น้ำจิ้ม <laughs> เซตนี้ หนึ่งร้อยเก้าสิบบาท หอยแครงเนี่ยแบบอย่างแดงอะอย่างเลือดอะเอาตรง ที่เพิ่งกลับมาก็แบบโซ้ยเลยอะกินเลยอะ พี่กุ้งค่ะพี่กุ้ง เกิดว่าตัวใหญ่ พอสมควร กินผักแล้ว <laughs> ถ้าแบบเอาแนวแบบรวมๆแบบรวมมิตรทะเลอย่างเงี้ย ก็ถือว่าโอเคอะ เดี๋ยวเราจะไปลองทานยำดูเห็นคนบอกว่าอร่อย อาจจะเป็นแนวยำถึงจะอร่อยคิดว่านะ ครั้งหน้าเดี๋ยวไปลองยำ ครั้งนี้ลวกจิ้ม อยู่ตรงแค่น้ำจิ้มที่เดียวจริงๆ แล้วก็การ ลวกหอยอะไร หอยหอยไอ้ หอยแมงภู่อะ แลดูเล็กเกินไปอะ น่าจะลวกแบบ กึ่งๆนิดนึง หอยแมงภู่อะรสชาติมันจืดมาก จืดจริงๆสมใจ จะกินแล้ว อืม นี่น้ำจิ้มให้มาแค่ถ้วยเดียวก็ได้ แต่อย่างว่าเนาะ เพิ่มเซต ก็อาจจะกินหลายคนก็สองกระปุกก็ถือว่าเป็นของแถม ประมาณนั้นไป โอเค หมดแล้ว ไงก็ฝากขอติดตามด้วยนะฮะเดี๋ยวที่พี่จะใส่ลิงก์ให้นะว่า ร้านนี้คือชื่อร้านอะไรพี่ไม่แน่ใจชื่อร้านอะไรสักอย่างเลยนะอะไรมัมมี่มัมมี่อะไร โอ้ yummy อ๋อโอ้ yummy โอ้คืออร่อย โอ้อร่อยจังอะไรมาเนี่ยโอ้ yummy สดสะอาดรสชาติอร่อยแต่ขอติแค่น้ำจิ้มนี่แหละน้ำจิ้มมีสามรสจะอร่อยมาก โอเคไปแล้วทุกคนไปแล้วบ๊ายบาย